ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มาพบเฟิร์นกับช่อง Fernny Muk นะคะ ก็วันนี้จะอยู่ท่ามกลาง ป่าเขานะคะ ก็จะมา แกะกล่องยาเม็ดป่ายฟุ่งนะคะ เป็นยาเม็ดหงขาวป่ายฟุ่งนะคะ อันนี้เขาบอกว่า เป็นของเวชพงศ์โอสถนะคะ เขาบอกว่าสำหรับคนมีลูกยากนะคะ ก็คือเฟิร์นก็เลยจะมาลองทานเอาเลย อันดับแรกราคานะคะ 450 บาท เฟิร์นสั่งมาที่ เว็บไซต์ของเวชพงศ์โอสถนะคะ แล้วก็มีค่าส่งลมแรง โอเค เดี๋ยวมา ดูกันเลยนะคะ สรรพคุณของอันนี้ทำอะไรบ้างนะคะ ก็คือ จะบำรุงโลหิต บำรุงร่างกาย แก้ประจำเดือนไม่ปกตินะคะ ก็ แต่ว่าที่ทุกคนเขาทานกันก็คือเขาเชื่อว่าบำรุงเลือดสำหรับผู้หญิงที่อยากมีลูกนะคะ เขาทานตัวนี้ก็เฟิร์นก็เลยจะมาลองกินดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แต่สั่งมาแค่กล่องเดียวก่อนนะคะทุกคน โอเค ก็ วิธีรับประทานนะคะ ก็คือ 1 เทียนลูกไข่เนี่ยให้กินวันละ2ครั้ง ครั้งละ 25 เม็ด กินกับน้ำอุ่น ในนี้เขาบอกกินกับน้ำอุ่นหรือเหล้านะคะทุกคน ลมแรงมากเลย ข้อควรระวัง ควรหลีกเลี่ยงอาหารเย็นจัดหรือดิบ และอย่าทำงานหนักหรือโกรธนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวมาแกะกันเลย ก็เฟิร์นเตรียมน้ำอุ่นไว้แล้วนะคะ อันนี้น้ำร้อนนะคะ กินกันกลาง ป่าเขา นี่ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะทุกคน เลยเริ่มมีแดดนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ก็แกะกล่อง แกะออกมา 1 กล่องใหญ่เนี่ย ข้างในจะบรรจุไปด้วย 10 กล่องเล็กนะคะ เฟิร์นก็ดูรีวิวจากของคนอื่นใน YouTube เหมือนกันนะคะ ของเวชพงศ์โอสถนะคะ เขาก็จะมีเลขที่ยามาให้ด้วยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะปลอดภัยนะคะทุกคน ได้ยินเสียงแมลงจิ้งหลงจิ้งหรีดเต็มไปหมด โอ้ นี่นะคะ 1 กล่องใหญ่ข้างในเนี่ยจะเป็น 10 กล่องเล็กนะคะ นี่นะคะทุกคนเห็นไหมเอ่ย 1 เทียนลูกไข่นะคะ ก็ 1 ลูกเนี่ยเขาให้กิน 1 ลูกต่อวันนะคะ แบ่งเป็น 2 เวลานะคะ หลังอาหารเช้าเย็น เดี๋ยวเฟิร์นจะมาดูข้างในตรงนี้ นี่นะคะ อันนี้เป็นกล่องเล็กนะคะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย เห็นไหม มาจากเมืองจีนแหละค่ะทุกคน ก็ เหมือนเดิมค่ะ เขาก็เขียนไว้ว่าเป็นยาบำรุงเลือด บำรุงร่างกายประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ แล้วก็ส่วนผสมเนี่ยเฟิร์นมีดูมาบ้างนะคะ ในส่วนผสมของเขาเดี๋ยวเฟิร์นแกะให้ดูก่อน นี่นะคะ หน้าดูดำๆอ่ะ <laughs> ข้างในเขาก็จะมีเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรคู่มือการทานปะคะ มีทั้งเป็นภาษาจีนด้วย แล้วก็เป็นภาษาไทยด้วย เขาให้กินกับน้ำอุ่นหรือเหล้าเลยนะคะ อันเนี้ยทุกคน อุ๊ฟอุ๊ฟอุ๊ฟโอ้ยกล่องปิว อ๋อ นี่นะคะ ข้างในมันก็จะเป็นเทียนไขนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ นี่เป็นลูกเทียนไขเห็นปะคะ นี่นะคะ ก็สรรพคุณคือลูกเทียนไขเดี๋ยวเราต้องบีออกนะคะ ข้างในเนี่ยจะมี เม็ดตัวสมุนไพรเนี่ยใช้เล็บจิกได้เลยอะ เป็นเทียนจริงๆอะทุกคนเนี่ย นะคะ ส่วนผสมที่เฟิร์นดูมานะคะ ในนี้เนี่ยก็จะมีไก่ดำตัวผู้นะคะ มีไก่ดำตัวผู้ แล้วก็มีรากโสม ที่เหลือก็จะเป็นพวกพืช รากเหง้าใต้ดินของจีนหลายชนิดเลยนะคะ แล้วก็มีตัวน้ำผึ้งด้วยนะคะ ที่ทำให้เขาเป็นก้อน ทุกคนเห็นไหมอะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะลองบีดูนะคะ เขาก็จะมีวิธีบอกอยู่ว่าให้เรา บีบ เดี๋ยวนะ เฟิร์นลองบีบก่อน โอ้ยขอโทษ นี่นะคะ บีบแล้วนะคะ ออกไหมออก นี่ ออกมาแล้ว นี่นะคะทุกคน อึ๊บ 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 เฟิร์นก็ไม่รู้ว่ามันจะกินดีหรือเปล่า แต่อะไรที่เขาว่าดีเราก็จะลองนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ข้างในก็จะเป็น เหมือนกับพลาสติก อีกอันนึงเพื่อที่จะเก็บลูกยาสมุนไพรไว้ข้างในนะคะ อันนี้ก็เป็นเทียนไขจริงๆเลยแหละ ข้างในเป็นพลาสติกแต่ว่าเอาเทียนไขมาหุ้มนะคะ นี่ก็คือ1ลูกเทียนไข 1ลูกเทียนไขเนี่ย ข้างในเนี่ยจะมีเป็นพลาสติกอยู่นะคะ แล้วก็จะมีอีก 50 เม็ดที่อยู่ในนี้ เขาบอกให้แบ่งทาน ครั้งละ 25 เม็ดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองกัน ก็ ลองหมดทุกวิธีนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะว่ากินแล้วเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าแค่กล่องเดียวไม่น่าจะได้ผลนะทุกคน มันจะต้องมีแบบ กินเพิ่มอีกนะคะ ก็นี่นะคะข้างในเนี่ยเขาก็จะให้แกะตัวนี้ได้อีก นี่แกะฝาตรงนี้ เป็นฝาพลาสติก นี่นะคะ แล้วเราก็เทออกมาได้ อู้ นี่ เป็นเม็ดขนาดนี้ เม็ดไม่ใหญ่นะคะทุกคน เม็ดเล็กนิดเดียวเอง 25 เม็ดนะคะ ที่เราจะต้องทาน กับน้ำอุ่น จึ๊บ น้ำอุ่นนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นนับก่อนนะคะทุกคน ขอนับก่อน ยาป่ายฟุ่งนะคะ ช่วยให้มีลูกง่าย จริงหรือเปล่าไม่รู้ ต้องลอง 2 4 6 8 โอ้ย 9 หายไปไหน 1 เม็ด ยากตอนนับเนี่ยทุกคน มันจะยากตอนนับนะคะทุกคน เพื่อนๆ ใครที่กินแล้วเป็นยังไงเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะ อุ๊ย อุ๊ย โอ้ย บรรยากาศดีนะคะทุกคน ฝนหยุดตกแล้ว เราก็ปิดเข้าไปนะคะ นี่ อันนี้ก็คือเหลือไว้ทานตอนเย็นนะคะ 25 เม็ด นี่เฟิร์นเทมาไว้อันนี้ 25 เม็ดนะคะ เราก็จะมาทานกันเลยนะคะ เขาให้ทานกับน้ำอุ่นหรือว่าเหล้าได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็เขาให้หลีกเลี่ยงอาหารเย็นจัดนะคะ พวกอาหารเย็นจัดอาหารดิบหรือว่าความโกรธอะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่าช่วงที่ทานตัวเนี้ยก็ให้หลีกเลี่ยงนะคะ ห้ามนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกัน ไม่รู้จะรสชาติเป็นยังไงบ้างเนาะทุกคน แบ่งกินแค่นี้ก่อน จึ๊บ ครั้งแรกนะคะเนี่ย ครั้งแรกของเฟิร์นเลย 6ความรู้สึกกลิ่นมันเหมือน ยาจีนสมุนไพรอะไรทำนองนั้น 6 อีกรอบนะคะ สงสัยเขาต้องให้เราพยายามทานน้ำอุ่นนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าส่วนใหญ่ที่มีปัญหามีลูกยากก็ส่วนหนึ่งในความเชื่อของจีนเขาก็ว่าเรามดลูกเย็นเนาะ คือเม็ดเขาเล็กไม่ได้กินยากขนาดนั้นนะคะทุกคน ให้กินไปเรื่อยๆ บำรุงไปเรื่อยๆ
อืม
แต่ว่าเฟิร์นก็ลองเอามากล่องเดียวก่อน ค่ะ
อืม
แปลกๆดี
อืมเขาใส่เทียน
<laughs> เป็นเทียนไข10ลูกข้างใน
ใช่ก็ลองดู
ใช่แล้ว
แต่ตอนแม่มีท้องแม่ก็ซื้อยากินบำรุงเลือด
อ๋อแม่ก็กินเหรอ
แต่แม่กินเป็นยาต้ม
เขาบอกว่าแต่มันมีแบบสูตรแบบที่ว่าส่วนใหญ่ต้องเอามาต้มหรือว่าเป็นลูกใหญ่ๆแล้วมาละลายน้ำร้อนแต่อันเนี้ยทำไว้สำหรับแบบกินง่ายเหมือนกับแบบว่า
แม่กลัวเขาทำใหม่
ใช่
ตอนที่แม่เนี่ยมันหลายปีแล้วไง พอรู้ว่านั่นก็ซื้อบำรุงมาให้ต้มกิน
เนี่ยทุกวันนี้เฟิร์นก็ยังมองกล้องไม่ตรงเลยนะคะว่าจะมองตรงไหนเฮ้ยมีกิ้งกือค่ะตอนนี้เฟิร์นก็มาอยู่ที่ มีลาการ์เด้นนะคะเป็นรีสอร์ทอยู่ที่มวกเหล็กนะคะก็ พายุเข้านะคะรอบนี้ก็คือจะมีเสียงฝนตกตลอดทั้งคืนเลยแล้วก็วันนี้ก็ออกไปข้างนอกมานะคะแต่ว่า อุทยานเขาใหญ่ก็คือปิดนะคะเพราะว่าน้ำป่าหลากมานะคะคนจากเขาใหญ่ก็ลงมาไม่ได้นะคะทุกคน คนจากข้างล่างก็ขึ้นไปไม่ได้นะคะก็ เพื่อนๆก็อาจจะได้ยินเสียงฝนเสียงลมหน่อยนะคะคือเฟิร์นกลัวกิ้งกือโอเคเดี๋ยวลองให้เพื่อนๆดูด้านหลังนะคะว่าที่พักที่เฟิร์นพักเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าบ้าน มี2ห้องนอนนะคะแล้วก็มีห้องน้ำคือค่อนข้างกว้างเลยแหละ มีห้องนอนใหญ่แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นระเบียงข้างนอกนะคะก็เลยออกมา ระเบียงข้างนอกนะคะเดี๋ยวลองดูด้านหลังบ้านจะเป็นวิลล่าของคนอื่นนะคะเหมือนไม่มีคนพักเลยอะทุกคนตอนเนี้ย นี่นะคะ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นหลังห้องเฟิร์นเมื่อสักครู่นะคะก็ อันนี้จะเป็นที่ออกมา เป็นห้องน้ำนะคะโซนห้องน้ำ เนี่ยฝนก็ตกปล่อยๆตลอดเลย แต่ก็บรรยากาศดีลมเย็นดีนะคะทุกคนเหมาะใครที่ต้องการความสงบนี่คือใช่เลย <laughs> เพราะว่าที่รีสอร์ทเนี่ยเขาจะมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีรู้สึกว่าจะมีแค่จักรยานนะคะทุกคนที่ให้เอาไปขับรอบรีสอร์ทได้ค่ะ ก็เลยเราก็เลยตีรถกลับมานะคะเพราะว่าฝนตกแล้วก็ไปเที่ยวพวก บ่อน้ำผุดก็ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ก็คือพอกลับเราก็เลยเลือกว่าเดี๋ยวเรากลับมาพักที่รีสอร์ทแล้วเดี๋ยวจะไปว่ายน้ำแล้วก็จะหาข้าวเย็นทานที่รีสอร์ทเลยนะคะโอเคค่ะก็วันนี้มาเจอกันแป๊บหนึ่งแค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกับคลิปหน้านะคะอย่าลืมกด subscribe ให้เฟิร์นด้วยนะคะหรือว่าสับตะไคร้ก็ได้เนาะตอนนี้เราพูดลิ้นไม่ได้ละเริ่มหิวอ่ะเดี๋ยวเฟิร์นจะไปกิน เมื่อกี้ไปก็ไปซื้อแคบหมู ไปซื้อพริกเหมือนกับพริกทอด แล้วก็มีของกรุบกริบนิดหน่อยก่อนอาหารเย็นนะคะ ก็บ๊ายบาย ไว้มาเจอกันนะคะ คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย